คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมผม เอ่อ ไม่ลงคลิป เพราะว่าผมมา เบียว minecraft เบียว minecraft ก็มาสร้างเมือง สร้างเมืองอยู่ ก็ขออภัยที่ไม่ลงคลิปเลยนะท่านผู้ชม งั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามารีวิวเมืองกันดีกว่า เอาละเรามารีวิวบ้านหลังแรกกันครับ ซึ่งเป็นบ้านผม นะ นี่บ้านผม จึ๊บ เปิดเข้าไป ก็เป็นบ้านอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากสร้างตามผม เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ประมาณนี้นะ ถ้าอยากสร้างตามก็ไป search เอาเองเลย อ่า ชั้นล่างก็ประมาณนี้ ส่วนชั้นบน นี่ ชั้นบนก็ประมาณนี้ ชั้นบนก็เป็นห้องนอน ตรงนี้เป็นเข็มทิศอย่างนี้ไปเลย ครบทั้งสามแบบ นี่ ถ้าออกมาข้างนอก อันนี้ผมแต่งเองเลยนะ สระ สวนหย่อมหลังบ้าน แล้วก็ อ่า ฟาร์ม เป็นบ้านผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่า ส่วนบ้านหลังที่สอง จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เป็นบ้านของ เป็นบ้านผม เอ้ย ไม่ใช่บ้านผมดิ มันมีคนอื่นจองไปแล้ว นี่ ข้างในบ้าน ประมาณนี้ นี่ นี่ประมาณนี้ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นครัว นี่ ประมาณนี้ ตรงนี้ เป็นสระน้ำ อืม ติดไฟรอบบ้านหน่อย ส่วนบ้านหลังที่สอง เอ้ย บ้านสาม ไม่ ก็เห็นจากทางหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่อยากเข้าไป เอาละท่านผู้ชม เห็นนี่ไหม แมคโดนัลล์นี่ดูดูดู แมค นี่ อือหือ นี่ มีอะไรบ้าง เราไปดู เออ เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์หมู เบอร์เกอร์ไก่ โจ๊ก น้ำอัดลม สั่งกลับบ้านบวกห้าบาท นี่ เฮ้ย นาฬิกาไม่ทำงาน อันนี้ก็เป็นพวกเก็บของ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรนะ แบบสำหรับคนแบบ ไม่อยากสั่งกลับบ้านเลยมา ขับรถตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ จะไม่ได้นะผม โอ้โห ร้านเป็นรู อันนี้ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้อะ แต่มันแบบ ขับรถมา แล้วก็ หยุดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วเขาก็คอยเสิร์ฟอาหารให้ แล้วเราก็ ขับออกไปทางด้านนี้เลย เออ มันคืออะไรอะ จำไม่ได้นะ ต่อไป เค เอฟ ซี Steve นี่เป็นหน้า Steve ส่ ส่วนป้ายใหญ่จะเป็นหน้าสตีฟนะ ส่วนป้ายเล็ก ไม่อยากพูด คือ เห็นไหมท่านผู้ชม ไฟมันติดอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน ไฟอันนี้จะเปิดปิดเองนะ ไม่ใช่วางตะเกียงเข้าไปนะ ห้องควบคุมไฟจะอยู่ทางนี้ เราต้องรอหกวิถึงจะไป อ่ะ ไฟเปิดแล้ว ไฟเปิดปุ๊บ โอ้ นาฬิกาไม่ทำงาน หมดอายุเหรอ อ่ะ มา อึ๊บ กดสวิตช์ปุ๊บ ก็จะเห็น แบบไก่อย่างนี้ เขาเรียกว่าตู้อุ่นไก่ป่ะ ใน เค เอฟ ซี เขาทำกันอ่ะ อันนี้ก็จะแบบโชว์ไก่ให้ดูแล้วก็อุ่นไปด้วย ตรงกล่องนี้มันก็ถูกอุ่นไปด้วย ส่วนหลังร้านหรือเรียกว่าหลังครัวนะครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเย็นเก็บไก่ ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ทำอาหารแบบ แบบ กลไกอะ แบบอัตโนมัติ ใส่เนื้อดิบตรงนี้ ใส่ถ่านตรงนี้ และออกมาตรงนี้นะครับ ไม่ได้วางอะ อ่ะ ถ่านยังเหลือเลย อ่ะ ให้ดู ส่วนตรงกลางก็จะเป็นถ่านหมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำ น้ำเปล่าก็จะเป็นขวดนี้ โค้กก็จะเป็นประมาณนี้ เออ นม นมโกโก้ แล้วก็สไปรท์นะครับ อย่างนี้ ร้านเราปิดตอนกลางคืน เออ ช่างมันเถอะ เปิดไปเถอะ อ่ะ ร้านก็ ร้านก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง โลตัส ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค พอเข้าไปปุ๊บ จะเป็นแบบร้านเล็กๆแบบมินิมอล ตรงนี้ก็จะนั่งได้ อย่างนี้ อ่ะ เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้ วางผิดที่ อ่ะ อันนี้ก็จะแบบเป็นพวกอาหารอะไรอย่างนี้ โลตัสของเราก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบ้านเฉยๆสร้างเล่นๆนะครับ ถ้าตรงมาสะพานตรงนี้ก็ จะเป็นหมู่บ้านพีเลเจอร์ตรงนี้ นี่ รอก่อนมัน อ่า หมู่บ้านพีเลเจอร์ก็จะประมาณนี้ แต่ที่เหลือมันยังโหลดไม่เสร็จ อันนี้เป็นบ้านใหญ่ อันนี้เป็น พื้นดิน เดี๋ยวให้ดู ดินก็จะเออประมาณนี้ ใหญ่หน่อย สำหรับไว้ทำโรงงานหรืออะไรก็ได้ อ่า ชื่อ ปึ๊บ มีอีกที่หนึ่ง มีอีกที่หนึ่ง มีอีกเกาะ มีอีกเกาะหนึ่งนะ ซึ่งเป็นเกาะสุดท้าย อันนี้ไม่ได้สร้างอะไรมาก นอกจาก เออ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือแบบ ผมสร้างเล่นๆนะ ไม่มีอะไรทำมาเนี่ย สร้างเล่นๆ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยลองเทสเฉยๆว่าฝีมือยังมีอยู่ไหม ไอ้สร้างประตูตรงเนี้ย เนี่ย สร้างประตู เปิดปิดอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็เปิด เอ้ย ไม่ใช่ดิปิด นะ ก็จะประมาณนี้ เอาล่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดไงกับเมืองผมบ้าง ผมคิดว่า เออ อันนี้คือผมพยายามสร้างให้มันดีที่สุดแล้วนะ และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ